พี่น้อง แก่แล้ว
เดี๋ยวก็ได้ครับเพื่อน เบรกบอก แล้วหยุด
ว่าง
บอกฟังเลย แค่นี้บอก
บายบาย เนี่ยยังหน้า
เบาเบา
ไม่
เอาไหม
ฝืดเด้เพราะว่าซื้อสายผ่านฝืดเด้
เอาหน้าเหลืองแล้วหน้าเหลืองแล้วเว้ย
ออกแรงเลยครับ ส่งเลยครับ โอ้โห
เครื่องเดี๋ยวอยู่วิธีเลย จะมีเครื่องเจ้ามันถนัดสาย
ยามมือเสายามมือเสา ยามเช้าเช้าพี่น้องครับ ท่านเลขายมทูตมา สตาร์ท ยังอยู่ครับ
อุ้ย ไม่ได้เลยพี่
คืองานอยู่
รอบ
คืองานดีอยู่
รอบเนาะ เล็กนี่ป่ะ
เล้งเลย เล้งเลยได้นะ
มันไม่น้ำมันหมด
เอ้ย
ฮ่า
ฝืดแท้
เจ้าถนัดซ้ายเขาจำเลยนะว่าว ฮ้อนมา
เออร้อนร้อนร้อน ครับเป็นอยู่วะ ครับเป็นอยู่วะ
พอได้อยู่
นี่เบรกด้วยนี่ อันนี้เบรกด้วยนี่
เออ รุ่นใหม่ มันจะเพิ่มนะ
งั้นเครื่อง
มันเป็นเท้าขุนนะครับ
เออ
เนี่ย ก็เทอร์โบ เครื่องมันร้อนไม่ได้
ติดไหมติดไหม
ไมโครโฟนหรือสตาร์ทใหม่
อยากกินยาแล้วก็นอน
นี่
ร้อนง่าย
นี่
อันนี้พี่เป๊ะเขาใช่ ไม่ต้องเล็งอ้อมไปเลยมัน
ฮะ ไปแล้วไปนี่นะก็ไปแล้วเลย
ไป
สายฟ้ามันดึงไปนำอยู่นะ
โอ้
อ่า
มันรู้จักรถมาเนาะมันจับความร้อนบ่ เล็งจังน้อย มันจับความร้อนกันได้สิ่งกีดขวางทางหน้ามันหยุด
นี่คือเบรกเป็นเบรกเบรกลง
ตบเลย
เออ
ไป
คือไป
ไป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 มีตังยางทาง ข้าง ไปไม่ต้องยาก ผู้ชายจะกิน
เฮ้ย
ไอ้ บัดนี้คอยผลว่า เลี้ยงจังไง เอาแน่นอนได้ มันเต้นไปมีจะมาอยู่เหมยได้ <laughs> คงไปคงมา ยังไม่ยัง แค่นี้เรื่องทางเลยก็ได้เลย มันกลับมาคือมาทางที่คือเก่ามันบอก
แมนซ้ายมา
ได้เลย
เออ
ทีนี้ มาแน่พอดี
อย่ามันเร็วอย่ามันเร็ว
ทำมันเร็วกว่านี้ ทำมันเร็วกว่านี้
อย่ามันเร็ว
ขั้นเร่งเดี๋ยว
โอ้เร็วเลยเต้นไม่ทันเด้ เต้นไม่ทันเด้เต้นไม่ทันเด้
เข้ากับเต้นน้ำหลัง เข้ากับเต้นน้ำหลังมัน ก็คือ
นี่คำนี้เลย
คือทำ
ขั้นเบิ้ลเยอะมันอยู่ดึงตัวนี้มานี่เด้อ ดึงมานี่เด้อ
เนี่ยมันอยู่แล้วเลย
เออ
กลับมา
เออมีสังกับเบรก
ห้องข้างแยกป่ะ
มีสังกับเบรก
ห้องข้างแยกก็
เออเร็วเหรอ
เพื่อจะหง
ควันลงจังหน่อยก็ได้ครับมันเร็ว
ไม่ได้ไปเร็วเลย ต้องดึง
<laughs> เออ ไปแล้ว กลับมารวดไปไหนกลับมาเลย
ไปป่ะ รับไป
เออ อันเลขายมทูตฮัดขับรถไถครับพี่น้อง ฮัดขับรถไถอยู่ พี่น้อง แก่แล้ว
เพื่อเดียวก็ได้ครับเพื่อน เบรกบอก แล้วหยุด
บ้าง
บอกฟังเลย แค่นี้บอก
มืออื่นมาฮัดไหมครับวันนี้เอาฮัดซ้ำนี้แต่ก่อนครับ
เพื่อสำนักอย่างไงเธอบอก
วันนี้กับเมยแล้วครับ
เพื่อสำนักอย่างเธอยืมใช้บอก
ไปผู้เดียวมันได้หลายกว่า
บ่
โฆษณาบ่ บอไม่ถ่ายไหม
ครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีไม่แห้งสู้คุณสุขคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ